สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนมีนาคม เป็นของชาวราศีธนู การดูดวงและเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะจะมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ที่เราต้องนำมาอ่านประกอบกับดาวจร การเตือนน่ะ ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักทิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะต่างๆที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ในเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีธนูเป็นไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อน ดาวพระราหูเนี่ย จะมาเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่เรือนพันธุคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมละ จะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่ง ซึ่งใน 1 ปีครึ่งเนี่ยตัวคุณจะมีเพื่อนคนรอบตัว มาเยี่ยมคุณที่บ้าน บางคนมีเกณฑ์การเดินทางไปกับครอบครัว หรือมีการติดต่อสื่อสารการเดินทาง รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยกับ เพื่อนฝูง คนรอบตัวคุณเอง บางคนจะมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านรถที่ดินก็ได้ และถ้าใครเป็นธุรกิจในเรื่องของการค้าขายหรือติดต่อลูกค้าต่างๆเนี่ย ก็บอกว่า ในช่วงปีครึ่งหนึ่งคุณก็ ทำหน้าตาให้ยิ้มแย้มแจ่มใส มีบริการให้ลูกค้าดีๆ คุณจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะ ทีนี้เราดูที่ดาวเกตกันบ้าง ดาวเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษมาที่ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ จะอยู่ตรงนี้ 2 เดือน ก็ทำให้ตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ หรือมีการติดต่อสื่อสาร กับเพื่อนชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเพื่อนคุณเอง หรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะไปขอในเรื่องอะไรกันล่ะ เรื่องธุรกิจกันไหม ในเรื่องของ เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดินกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะว่าจะไปขอกันในเรื่องอะไรกันบ้าง ทีนี้เราก็ดูที่ดาวพุธกันบ้าง วันที่ 3 มีนาเนี่ยดาวพุธเสด็จไปอยู่ที่ราศี มีน จะอยู่ตรงนี้เกือบเดือนหนึ่ง ซึ่งดาวพุธก็เป็นดาวตัวแทนของปัตตนิใช่ไหมคะ กับเรื่องของการงาน ทำให้คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย คู่ครองคุณจะรักบ้าน จะรักครอบครัว จะอยู่ติดกับบ้านไม่ค่อยอยากไปไหน หรือบางคนเนี่ยคู่ครองคุณก็สามารถที่จะดูแลงานแทนตัวคุณเองก็ได้ในช่วงนี้ หรือบางคนถ้า อาจจะพาแฟนตัวเองไปให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ และในช่วงที่ว่า สำหรับ คนโสดเนี่ย ตรงจุดเนี้ยน้ามองว่า ช่วงเนี้ย คิดว่า ยังไม่มีใครเข้ามาคุย เพราะว่าอะไร ดาวปัตตนิคุณน่ะยังไม่มีดวงดาวอะไรที่จรมาเจอ ถ้ามีดาวไหนจรมาเนี่ยคุณก็จะมีคนเข้ามาคุย แต่เป็นกรณียกเว้นว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย ถ้ามีดวงดาวอะไรอยู่ตรงนี้ แสดงว่าคุณก็จะมีคนเข้ามาคุยคุณบ่อย อันนี้ก็ให้ดูกันให้ดีๆ ก็เลยอยากแนะนำว่าสำหรับคนโสดนะ แล้วคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย แนะนำว่าให้ไปดูดวง ในพื้นชะตาเดิมว่าเรื่องความรักเราดีไหม ถ้าดีก็มีไป แต่ถ้าไม่ดีไปโฟกัสในเรื่องการงาน การเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ ไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะ เที่ยว จะเที่ยวไหนก็ได้ ไม่มีใครตามหึงหวงคุณ แล้วก็ไม่ต้องไปเปย์เงินให้ใคร เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังมากกว่าสมหวัง และถ้าใครที่คนโสดเลยจริงๆ คนโสดเลยนะ จะได้เปรียบคนอื่นเขาหน่อย เพราะถ้าคุณไปดูแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าเรื่องความรักคุณเนี่ย แค่เลยนะ ในพื้นชะตาเดิมอะ มีแล้วไม่ดีเนี่ยนะ อันเนี้ย คุณไป พัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะ บางทีคุณอาจจะเป็นเศรษฐีได้ไวกว่าคนอื่นก็ได้ เพราะอะไรล่ะ เราไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินใช่ไหม ทีนี้คุณก็จะมีเงินเก็บมาก อันนี้ก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง มีเงินเก็บอายุ เยอะๆ ตั้งแต่อายุน้อยๆนี่ก็ได้เปรียบคนอื่นเขา พอเราคุณ แก่ตัวไปเกษียณไปนี่ก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วไม่ต้องไปหาเงินที่ไหน เพราะเราสะสมเงินมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะสำหรับคนโสดเลยอะ ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกัน ส่วนคนที่หาคู่ผ่านแอปเองเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะ มันก็มีหลายเคสเหมือนกันที่มีการหลอกลวงอ่ะ อันนี้ก็ให้ไปพิจารณากันแล้วกันนะคะ แล้วคนที่จะตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่หรืออะไรกันอย่างเงี้ย คืออยากให้ดูกันให้ดีๆ ใช้ระยะเวลาและนำหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบด้วย เช่น ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติ ต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาก็จะมีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์ ไปด้วยกันหรือเปล่า ทีนี้ดาวพุธเองเป็นดาวเจริญการงาน การงานคุณอยู่ในพันธุ มองว่าบางคนนะ จะต้องทำงานให้กับครอบครัวตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานกันในรูปแบบไหน บางทีครอบครัวอาจจะใช้คุณไปติดต่อ อะไรให้กับครอบครัวคุณก็ได้ หรือบางคนครอบครัวมีธุรกิจ คุณเองก็ต้อง ขณะธุรกิจครอบครัวแบบ มีงานเข้ามาเยอะ เราก็ต้องปลีกตัวไปช่วยก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ บางคนเนี่ย ก็จะเอางานกลับมาทำที่บ้านก็มี หรือบางคนก็อาจจะ ทำงานอะไรที่เกิดจาก สิ่งที่ตัวเองรัก เกิดจากจิตวิญญาณของตัวเองข้างใน อันนี้คือเรื่องของสายจิตวิญญาณแล้วกัน อันเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องของอย่างเช่นนักวาดรูปบางที วาดรูปมาจากจินตนาการของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะทำแค่เกี่ยวกับธุรกิจ ขายอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ที่ดินตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ย ก็มองจุดนี้ว่า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ ทีนี้เตือนเรื่องของการงานว่า การงานเนี่ยน่าคิดว่า ชาวราศีธนูบางท่านเนี่ยอาจจะมีก็ได้ความคิดที่อยากจะออกจากงานมาทำงานธุรกิจของตัวเองอ่ะ อันนี้อย่าเพิ่งออกให้ทำงานที่เดิม ไปดูดวง ไปดูว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหม ถ้ามีก็ทำ และดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ส่วนใครที่ไม่มีดวงทำธุรกิจเองเนี่ย ก็นำเงินที่มีอยู่ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ และส่วนใครที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจของที่บ้านเนี่ยน้ามองว่าอันนี้ดี คุณก็ต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่คุณให้ละเอียด ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จเนี่ยธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นหลานได้นะคะ แล้วถ้าใครทำธุรกิจแล้วมีปัญหาเนี่ยให้มองกลับมาดูที่ปัญหาว่าเกิดขึ้นจากอะไร เช่น เกิดจากตัวเราไหม ความขยัน ความเอาใจใส่ของเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรือง ให้ดูว่าวิถีชีวิตการทำงานของคุณ ตอนนั้นเป็นยังไง และดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ในแต่ละแผนกว่ามีการยักยอกภายในเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวผลิตภัณฑ์เอง แต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากคือโควิดที่ผ่านมาเห็นไหม ปัจจัยภายในของคุณเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขปรับปรุงได้นะคะก็คืออะไรบ้างอะตัวบุคคลตัวผลิตภัณฑ์การตลาดระบบวิธีการทำงานหรือจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในธุรกิจของคุณเองก็ได้อันนี้ก็ให้ไปดูของแต่ละคนนะ และทีนี้ถ้าดาวพุธเนี่ยเสด็จเดินหน้าและไปสัมพันธ์ข้อควรระวังคือถ้าเดินหน้าแล้วไปสัมพันธ์กับ พระราหูเมื่อไหร่เนี่ย แล้วก็ช่วงที่ดาวพุธพักองศาตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึง 15 เมษาเนี่ย ให้ระวังว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของ คำพูดการเจรจาเอกสารสัญญาต่างๆรวมถึงการคอมเมนต์บนสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของข่าวสารที่เราได้ยินมาในช่วงนี้อาจจะเป็นข่าวเท็จก็ได้เวลาเราได้ยินข่าวสารอะไรมาเนี่ยเราทวนเช็คให้ดีๆว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ แม้กระทั่งเครื่องมือสื่อสารของคุณเองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ให้ดูตามหน้างานของแต่ละคนเลยว่าจะเป็นเรื่องของอะไรกันบ้าง ทีนี้เราดูที่ดาวอาทิตย์กันบ้างดาวอาทิตย์เนี่ย วันที่1ถึง14 มีนาเนี่ยดาวอาทิตย์ก็อยู่ที่ราศีกุม ก็มองว่าคุณพ่อคุณหรือผู้ใหญ่เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่คุณเองจะพาคุณเข้าสังคม ที่ดีเช่นอาจจะพาเข้าไปแนะนำ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอื่นให้คุณรู้จักก็ได้หรือบางครั้งบางคนก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณพ่อคุณเองหรือเพื่อนของเจ้านายคุณอันนี้ต้องว่ากันไปนะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็จะมีความสุขจากการเข้าสังคมการติดต่อสื่อสารก็ได้บางคนก็จะมีการเดินทางทั้งใกล้และไกล หรือบางคนก็ จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีจากการเดินทางติดต่อสื่อสารต่างๆแต่นี่ก็คือว่า ก็ให้ดูไปตาม อย่างกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยก็สังเกตหน่อยนะว่าคนที่รู้จักเขาเป็นคนยังไงเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องวางหน่อย และพอวันที่14มีนา ดาวอาทิตย์ เป็นดาวเจริญสุภะย้ายไปอยู่ที่พันธุ ก็มองว่าตัวคุณ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องกันเองจะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางคนจะสามารถพัฒนาจากการ ไม่ค่อยมีให้เป็นมีได้ อาจจะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรฐานะเราอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะอันนี้ต้องว่ากันไปของแต่ละคน แล้วคุณก็จะมีคณะ บางคนเนี่ยครอบครัวก็จะช่วยสนับสนุน ส่งเสริมให้ตัวคุณน่ะ มั่นคงประสบความสำเร็จก็ได้ บางคนก็จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินที่ถูกใจ บางคนก็มีการมีความสุขได้อยู่กับบ้านจัดการเรื่อง ของบ้านเรือนตัวเองอะว่า อาจจะทำความสะอาดอะไรเงี้ยคือไม่ได้ไปไหนอันนี้ก็มีความสุขแบบนึงนะคะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวเสาร์กันบ้างดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะมาอยู่ในสหชาติของคุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย2 ปีครึ่งซึ่งตอนนี้เหลืออีกปีครึ่งในปีครึ่งเนี่ย ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินหน้าและตั้งแต่24 ตุลามาใช่ไหมทำให้การเงินของคุณส่วนใหญ่อะบางทีจะหมดไปกับการเดินทางการสังสรรค์เพื่อนฝูงคนรอบตัวซื้อของออนไลน์ ภาษีสังคม การกู้ยืมเงิน การลงทุนต่างๆ และให้ระวังเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะหรือบางคนน่ะการติดต่อสื่อสารน่ะคุณก็จะได้เงินเข้ามาอันนี้ต้อง ก็ดูว่าใครที่มีการเดินทางไปติดต่อเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ย ในต่างถิ่นต่างแดนเองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ได้เงินจากตรงนี้ด้วย หรือ รวมถึงคนที่ทำสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะมีเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่า มาดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง เอาถ้าเตือนขอเตือนเรื่องของการเงินการเงินเนี่ย คือแบ่งไว้2กรณี ชาวราศีธนูที่ปัจจุบันมีเงินเก็บนี่คุณมาถูกทางแล้วนะ กรณีที่2ชาวราศีธนูที่ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินเก็บเนี่ยคุณต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของ แต่ละคนว่าทำไมเราไม่มีเงินเก็บ หาสาเหตุเจอแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าเราต้องมีเงินเก็บจะเก็บมากเก็บน้อยนะเก็บนะคะเพราะเงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้า นะก็เข้าใจว่าบางคนน่ะรายจ่ายจะมากกว่ารายรับ คุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจะเห็นว่ารายจ่ายคุณมีอะไรบ้าง และอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันไหนที่คุณประหยัดได้ล่ะ คุณก็ประหยัดกันไปอันนี้ก็ต้องไปบริหารจัดการกันนะคะ ทีนี้ดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง วันที่9มีนาคมเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายจากราศีมังกรมาที่ราศีกุม ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของอริกราภะ เลยมองตรงจุดนี้ว่า ดาวศุกร์ ของคุณเนี่ย ก็ได้ เขาเรียกได้เกณฑ์ ปฐมเกณฑ์อีก คือเป็นดาวศุกร์ที่มีเนื้อหอมในเรื่องของอะไรอ่ะ มีเมตตามหานิยม เช่น การติดต่อสื่อสารการเดินทางของคุณเนี่ย บางครั้งอ่ะ เขาเรียกอาจจะติดขัดบ้างแต่ด้วยความเป็นเขาเรียกเมตตามหานิยม ถ้าเราใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปติดต่อสื่อสาร ยังไงก็เป็นเรื่องที่ดี คุณก็จะได้รับการ connection ดีๆต่างๆแม้กระทั่ง เขาเรียกนะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับ เรื่องรับผลอยู่แล้วจะทำให้คุณเนี่ย ก็ได้เงินจาก การติดต่อสื่อสารตรงนี้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยจะแนะนำรับผลให้เพื่อนก็ได้หรือคนรอบตัว บางคนเนี่ย จะมีการ ได้เงินโชคลาภจากการติดต่อ สื่อสารการเดินทางเองบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของเงินสดก็ได้นะ ของกินของใช้ก็ได้หรือชื่อเสียงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าและใครที่ทำธุรกิจติดต่อลูกค้าเนี่ยก็มองตรงนี้ว่าควรที่จะมีหน้าตาให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดขึ้นคือใช้ความ เป็นดาวศุกร์ ให้ดีเพราะดาวศุกร์ก็คือเป็นคนที่เรียบร้อย เป็นคนที่ ดูแล้วเหมือนคนมีเสน่ห์ ถ้าเราสามารถใช้เงี้ยปัญหาต่างๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถึงมันมีเกิดขึ้นบ้างนิดหน่อยคุณก็สามารถแก้ไขผ่านไปได้แล้วกันนะคะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะวันที่1ถึง15มีนาคมดาวอังคารยังอยู่ในเรือนพระเสาร์อยู่เลย อังคารกับเสาร์นี่เป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งกันนะ ปุตตะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ มาอยู่ในเรือนโกดุมภะ และแถมดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนของวินาศอีกก็มาอยู่ในกุมภะ ก็มองว่า ปุเขาเรียกนะคุณจะมีเหตุให้เสียเงินจาก ลูกหลานบุตรบริวารก็ได้รวมถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะทำให้คุณเสียเงินก็ได้หรือ การเงินคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกก็ได้แม้กระทั่ง คุณจะลงทุนไปทำโปรเจกต์อะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ทำให้คุณเสียเงินได้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ย ด้วยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็มาอยู่ในกุมภะใช่ไหม ทำให้มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเรื่องการเงินของคุณเอง เกิดยังไงล่ะ บางคนเกิดจากอะไรก็คือต้องดูว่า เพราะว่าวินาศอยู่ในกุมภะเนี่ยน้ามองว่า ถ้าเกิดเนี่ยน่าจะเกิดจากคนอื่นมากระทบเรื่องการเงินของคุณหรือเปล่า เช่น มีคนอาจจะยืมเงินคุณก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ในช่วงนี้ก็มองว่าอย่าลงทุนให้งดการลงทุนหรืออย่างเงี้ย ใครมาชวนคุณลงทุนอะไรเนี่ย ก็ให้ ดูกันให้ดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นจริงไหม อันนี้ก็เรื่องของการหลอกลวงก็ได้ต้องระวังนะคะ แล้วพอ แล้วก็มองอีกว่าถ้าวันที่ 15 มีนาไปเนี่ย ดาวอังคารเองอาจจะย้ายอยู่ที่ราศีกุม จะอยู่ตรงเนี้ย เป็นระยะเวลา 45 วัน ปุตตะ มาอยู่ในเรือนสหัชชะ จะได้ บุตรบริวาร รวมถึง สัตว์เลี้ยงของคุณเองเนี่ย ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณ และตัวคุณเองก็จะมีการเดินทางไปติดต่อประสานงานต่างๆ จะอยู่ไม่ค่อยติดที่ หรือมีความคิด ที่จะได้เริ่มโครงการใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาก็ได้ และบางคนน่ะจะได้พบกัลยาณมิตรที่อายุน้อยกว่า อันนี้ ก็อีกนิดนึงว่า ให้สังเกตดีๆ คนที่เรารู้จักใหม่ๆเนี่ยว่าเขาเป็นคนแบบไหน เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้มากเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ รวมถึง ดาวอังคารน่ะเป็นดาวเจ้าเรือน วินาศใช่ไหม วินาศอยู่เรือนสหัชชะ ทีนี้ วินาศอยู่สหัชชะ เราก็ต้องระวังอีกว่า อาจจะมี ปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นใน การเดินทางของเราเอง หรือการติดต่อสื่อสารของเราเอง แต่ ทุกอย่างเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากคนอื่นมากระทบ ตัวคุณก็ได้ กระทบกับการเดินทางของคุณเองก็ได้ หรือ กับเพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ ถ้าอย่าง วินาศ สาจะถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ อย่างเช่น มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในการเดินทางของเราเนี่ย สมมุติเราขับรถไปเนี่ย เขาเรียกนะ มีคนเฟี้ยงหินใส่รถเรา อันนี้ก็ เป็นไปได้นะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ไม่ได้ต้องการให้เกิดกับใคร เพียงยกให้ว่า มันเป็นการเกิดจากคนอื่น ซึ่งไม่ได้เกิดจากตัวเราหรือเพื่อนฝูงของเราเอง อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันค่ะ ทีนี้เราดูที่เดือนอริกันมั่ง เรือนอริเนี่ยก็คืออะไรอ่ะ เรือนอริก็เป็นเรือนที่ เกี่ยวกันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะต้องทำเพื่อใช้ความเรียสาหะ อดทน ใช้ความรู้สามารถตัวเอง ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ หรือ อริ อีกมุมหนึ่ง มุมลบก็หมายว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเกิดขึ้น ในเรื่องของดาวมฤตยูมาอยู่เรือนอริเนี่ย ก็มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงเอง การปฏิรูปปฏิวัติ เทคโนโลยีใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แม้กระทั่ง โรคภัยก็ได้ สิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วก็ ภัยธรรมชาติก็ได้ พอมาอยู่ในตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย จะมองว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะถ้าจะเกิดขึ้นในด้านดีหรือด้านไม่ดี จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำกุศลของแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ก็คืออีก มฤตยูเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ย7 ปี ตอนนี้เหลืออีก6 ปีกว่า ก็มองว่าใน6 ปีกว่าเนี่ย บางคนเนี่ย อาจจะไม่สบายก็ได้ จะเป็นตัวอุปสรรคคุณเองก็ได้ ทำให้คุณทำงานไม่สะดวกก็ได้ หรือแม้กระทั่ง เทคโนโลยีใหม่ๆของคุณเองเนี่ย อาจเอานำมาใช้ในธุรกิจ แล้วบางทีมันเกิดปัญหาว่า ใช้ไปแล้วมัน ใช้ไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้ นี่ก็คืออาจจะเป็น ปัญหาคุณเองได้ อันนี้คือต้องไปดูตาม ตาม หน้างานของแต่ละคน เพราะแต่ละคนเนี่ยอาชีพก็ไม่เหมือนกัน แต่เพียงว่ามีมฤตยูอยู่ตำแหน่งเนี้ยเราก็ต้องระวังใน6ปีกว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไรกัน แต่ที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถ้าคุณ พลังบุญคุณเยอะน่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำอะไรตัวคุณได้ ทีนี้เราดูที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้างนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน ตัวตนของคุณเองกับเรือนพันธุมาอยู่เรือนปุตตะ อีก2เดือนจะอยู่ที่ราศีเมษนี่นะคะ ก็ทำว่าตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนรักลูกห่วงลูก บางคนจะมีนิสัย แบบเด็กก็ได้ หรือบางคน เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือ บริวารของตัวเองรักบริวารตัวเองบางคนก็เป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์คิดจะทำนู่นทำนี่สารพัดแหละโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆอ่ะคือมีความคิดที่ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ คุณ บางคนก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยจะช่วยดูแลบุตรบริวารให้คุณเองบางคนที่มีการทำธุรกิจกันภายในครอบครัวเกิดขึ้นหรือบางคนอาจใช้บ้านเนี่ยมาทำเป็นที่ขายของเล็กๆก็ได้หรือบางคนจะมีเกณฑ์ซื้อขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ ก็ใน2เดือนก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ก็ถือว่าเรื่องอยู่ที่เรื่องดีอยู่นะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาพบ้างก็จะเป็นเรื่องของคอหลอดลมโรคภายในก็คือตับปอดอะไรเงี้ย โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูระบบน้ำย่อยอาหารระบบขับถ่ายเครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายสิ่งเราต้องระวัง ทีนี้ทุกคนมีการตรวจสภาพร่างกายประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ให้สังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันว่าเราสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาที่ออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าเป็นการเดินเดินวันละ5กิโลสัก6เดือนทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลงเนี่ยยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เพราะว่า คือก็เข้าสังคมผู้สูงอายุกันแล้วอ่ะพูดง่ายๆ ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะคล่องตัวส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันร่างกายจะแข็งแรงนะคะ แล้วเตือนการไปดูหมอในเรื่องการไปดูหมอเนี่ย ถ้าไปดูแล้วถูกทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์อย่างงู้นอย่างนี้นะ มีขั้นตอนเสียเงินเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ย คุณก็ไปทำบุญหรือใครจะไป ถือศีลปฏิบัติก็ได้แล้วแต่ของแต่ละคนนะแล้วก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้ามาอาบ เพราะถุงแม่คุณนะสามารถ มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้นะล้างสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะ ใช้ผ้าถุงเนี่ยก็พกบนกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันก็เป็นการแก้เคล็ดอะบางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก็ได้ใช้ผ้าถุงแม่เนี่ยพกไว้เถอะ มันจะมีเรื่องเขาเรียกมีอาจจะมีเงินไม่ขาดมือก็ได้นะ อันนี้ต้องดูของแต่ละคน แต่อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น้ามองว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณก็คือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน หลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวริยังวัดธรรมมงคลนะคะ เขาจะมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธไว้ที่ไหน ก็จะมีที่เลือกคือหน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบหัวใจแล้วก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ที่หัวใจ จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน คุณสามารถทำได้หมด คุณทำทุกวันน่ะ วันละเล็กวันละน้อยอ่ะ เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มหรอก เพราะว่าทุกคนต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินใบนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณ ในเวลาที่คุณมีปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดทั้งหลายเนี่ย เวลานอนให้ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วก็พุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยๆดีขึ้นจนหายเลยนะคะ อันนี้ก็อย่าเชื่อนะสักทีเดียว ให้ทุกคนไปทดลองทำกันดู สุดท้าย ชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหน ทุกคนสามารถตัวรอดได้ แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ย นางคิดว่าเป็นแบบทดสอบอย่างดีนะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมือมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ยังไงในคลิปนี้ก็คงมีเสียงน้องหมาแล้วก็เสียงการก่อสร้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ